สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายพามารับชมเกมการแข่งขันของน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีทางฝั่งลีกญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ วันนี้วิกตอรินะฮิเมจิสโมสรต้นสังกัดของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีได้ทำการแข่งขันกับทีม เจ เอ Rioreina ค่ะก็เป็นไปตามโผนะคะ คาดการณ์ว่าวิกตอรินะฮิเมจิจะสามารถเอาชนะ เจ เอ Rioreina ได้ก็เป็นไปตามนั้นค่ะทุกคนวิกตอรินะฮิเมจิสามารถเอาชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซตด้วยสกอร์ทั้งหมด ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ค่ะ เกมการแข่งขันในช่วงเซตที่สาม อาจจะมีช่วงหน้าหวาดเสียวเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่า เจ เอ Rioreina เนี่ยมีช่วงที่ขึ้นนำทางวิกตอรินะฮิเมจิด้วยขึ้นนำประมาณ สามถึงสี่ แต้มเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามวิกตอรินะฮิเมจิของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีก็สามารถพลิกมาเอาชนะได้นะคะสามต่อศูนย์ เซต ยังไม่เคยมีใครได้เซตจากวิกตอรินะฮิเมจิไปได้เหมือนเดิมค่ะ วันนี้บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีทำไปทั้งหมด สิบสี่ แต้ม มีอัตราการโจมตีสำเร็จสูงถึง สี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และบุ๋มบิ๋มเนี่ยก็รับบอลมากที่สุดในทีมด้วยนะคะ เปอร์เซ็นต์การรับบอลแรกนั้นก็สูงมากๆ อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้ต่ายนำเอาช็อตเด็ดๆของน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีในช่วงที่ทำแต้มมาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ ในจังหวะนี้นะคะ เจ เอ Rioreina เสิร์ฟมาค่ะ แต่ว่าติดเน็ตนะคะ ก็เลยพลาดไป เจ เอ ได้เสิร์ฟมาบุ๋มบิ๋มรับค่ะ บุ๋มบิ๋มก็ขึ้นตบค่ะ แต่ว่าทาง เจ เอ เขา defense ไว้ได้ รุกมาโดนบล็อกค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นบล็อกของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะคะ ทำได้ดีเลยทีเดียว มาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ โดนมือบุ๋มบิ๋มแล้วบอลก็ลงมาชิดเส้นพอดีค่ะทุกคน ถัดมาค่ะ วิกตอรินะฮิเมจิเสิร์ฟ เข้ามือเซต เจ เอ ตบมาค่ะ เซตเตอร์ส่งให้บุ๋มบิ๋มค่ะ ตบไปเลย นี่ค่ะ มุมทะแยงเลยนะคะ สวยงามมากๆ บุ๋มบิ๋มเสิร์ฟมาค่ะ เจ เอ รับ เข้า setter zone ตบออกนะคะ กลายเป็นแต้มของวิกตอรินะฮิเมจิค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่พักเบรกนะคะ โค้ชเขามีการขอเวลานอกนะคะ ให้นักกีฬาออกมาพักได้ดื่มน้ำกันด้วย วิกตอรินะฮิเมจิเสิร์ฟมา เจ เอ ตบค่ะ defense ได้ค่ะ มือเซตส่งให้บุ๋มบิ๋มค่ะ ตบไปนี่ค่ะ touch มือผู้เล่นของทาง เจ เอ นะคะ เป็นแต้มของวิกตอรินะฮิเมจิ อ่า รุกไปนะคะ ปรากฏว่า เจ เอ defend ได้ เจ เอ ตบมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลิเบโรรับได้ มือเซตส่งให้บุ๋มบิ๋ม เคาะไปค่ะ บอลยังไม่ตายนะคะ เขารุกมาอีกครั้งหนึ่ง อ่า มือเซตนะคะ ส่งให้บุ๋มบิ๋มอีกครั้งค่ะ เรียบร้อยค่ะ ลูกนี้นะคะ นี่ ได้แต้มไปค่ะ วิกตอรินะฮิเมจิ เจ เอ เสิร์ฟมาค่ะ บุ๋มบิ๋มรับนะคะ รับบอลแรกได้ดีเลย รับเองแล้วก็ขึ้นหยอดเองค่ะ เป็นแต้มเรียบร้อยค่ะ ไม่ได้ตบแรงเลยนะคะ ได้เป็นแต้มของทางวิกตอรินะฮิเมจิค่ะ ในจังหวะถัดมาวิกตอรินะฮิเมจิเสิร์ฟไป รับล้นนะคะ พยายามจะเล่นบอลเร็ว แต่ว่าทาง เจ เอ เขา defend ได้แล้วเขาก็เคาะบอลข้ามมา ลิเบโรรับเข้า setter zone ส่งให้เพื่อนนะคะ ตบไป บอลไม่ตายค่ะ เจ เอ วิ่งไปเก็บบอลได้ค่ะ แล้วก็ส่งบอลข้ามมา เซตเตอร์ส่งให้บุ๋มบิ๋มค่ะ ตบอัดลงไปเลย นี่ค่ะ ไว้ใจบุ๋มบิ๋มได้เลยนะคะ เป็นแต้มให้วิกตอรินะฮิเมจิค่ะ บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีลงมาเสิร์ฟค่ะ เขารุกมา defend ได้ค่ะ ขุดลูกได้ดีมากๆนะคะ บุ๋มบิ๋ม อ่า ยังไม่พ้นนะคะ บุ๋มบิ๋มจาก สาม เมตรค่ะ หยอดไปเบาๆได้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ได้เป็นแต้มให้กับวิกตอรินะฮิเมจิเลยนะคะ บุ๋มบิ๋มมาเสิร์ฟค่ะ เขารุกมา defend ได้ค่ะ เคาะไปนี่ค่ะ หยอดได้นะคะ อาริสะค่ะทุกคน เบอร์สิบ บุ๋มบิ๋มเสิร์ฟอีกครั้ง บุ๋มบิ๋มเกี่ยวไว้ได้ค่ะ อ่า เป็นแต้มค่ะ นี่นะคะ อาริสะก็ดูงงๆเล็กน้อยค่ะ วิกตอรินะฮิเมจิเสิร์ฟมาค่ะ เจ เอ รับนะคะ ส่งให้เพื่อนรุกมา ลิเบโร defend ได้ บุ๋มบิ๋มส่งไปนี่ค่ะ ตบไปนะคะ ไม่ได้ตบลูกแรงมากนะ แต่ว่าได้ช่องพอดีค่ะ เจ เอ เสิร์ฟมาค่ะ บุ๋มบิ๋มรับค่ะ นี่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ในจังหวะถัดมานะคะ ก็เป็นการเสิร์ฟจากทางวิกตอรินะฮิเมจิค่ะ รับได้ค่ะ จากระยะสามเมตรนะคะตบไปแต่ว่าเขาก็ยัง defend ได้ค่ะ พยายามจะเคาะมานะคะ บอลยังไม่ตายค่ะสู้กันอยู่นะคะ อ่า defense ดีมากค่ะเหนียวมากค่ะของทางวิกตอรินาฮิเมจิบุ๋มบิ๋มไปค่ะ อ่าปรากฏว่าผู้เล่นของทาง เจ เอ ไปโดนเน็ตนะคะก็ได้เป็นแต้มของวิกตอรินาฮิเมจิค่ะ ช่วงนี้ก็พักเบรกกันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็กลับมาลงสนามอีกรอบนึง เจ เอ เสิร์ฟมาค่ะ เสิร์ฟแรงเลยทีเดียว บุ๋มบิ๋มค่ะ นี่อ้าวยังเล่นกันต่อได้นะคะ รุกครั้งที่หนึ่งแล้วยังไม่สำเร็จค่ะ เซตเตอร์ส่งให้บุ๋มบิ๋มอีกเป็นครั้งที่สองเขา defense ได้อีกค่ะทุกคน เซตเตอร์ก็ยังส่งให้บุ๋มบิ๋มเป็นครั้งที่สามค่ะคราวนี้หยอดโอ้โหได้เป็นแต้มค่ะ มือเซตนี่ก็ไว้ใจมากนะคะไม่ส่งให้คนอื่นเลยส่งให้บุ๋มบิ๋มคนเดียวเลยสามครั้งเลยค่ะ ในช่วงนี้ก็เป็นการขอเวลานอกของทางวิกตอรินะฮิเมจินะคะเพราะว่าทาง เจ เอ เนี่ยริโอริน่าเนี่ยเขาทำคะแนนนำอยู่ สิบสองต่อสิบ ค่ะ อันนี้เป็นช่วงเซตที่สามนะคะที่ต่ายได้บอกไปว่าจะเป็นช่วงที่ทาง เจ เอ เนี่ยมีคะแนนขึ้นนำวิกตอรินะฮิเมจิด้วย เจ เอ เขาก็เหนียวนะคะ นี่อ่ะ เขาค่อนข้างเหนียวเลย เขาก็ขึ้นนำอีกค่ะทุกคนเป็น สิบสามต่อสิบ ค่ะ เขาก็ยังทำแต้มได้ค่ะทุกคน เอาละค่ะสกอร์ตอนนี้มาเป็น สิบหกต่อสิบแปด แล้วบุ๋มบิ๋ม ตบไปยังไม่ผ่านบล็อกค่ะ บุ๋มบิ๋มอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยค่ะนี่เข้าไปรับไม่ทันแล้วค่ะตบแรงมากนะคะสำหรับบุ๋มบิ๋ม ขึ้นนำเป็น ยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด แล้วค่ะ หยอดไปนี่ค่ะบุ๋มบิ๋มมาจากสามเมตรเลยนะคะไม่ต้องตบหนักตบแรงเลย ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด ค่ะ วิกตอรินาฮิเมจิเสิร์ฟมา เขารุกมาค่ะ รองบอลไว้ได้ ตบไป เรียบร้อยค่ะวิกตอรินาฮิเมจิก็สามารถคว้าชัยชนะเก็บสามคะแนนเต็มในเกมการแข่งขันครั้งนี้ค่ะนี่ค่ะต่ายก็ได้รวบรวมเอาไฮไลท์มาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะคะเป็นช่วงที่น้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีทำแต้มได้นะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ